สวัสดีครับ ผมสธน ตันตราภรณ์นะครับและนี่คือรายการ Editors' Favourite ประจำเดือนกรกฎาคมครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องน้ำหอมกันเนอะกล่องใหม่ถอดมาหมาดๆเลยฮะจริงๆ เป็นกลิ่นที่เคยใช้อยู่แล้ว Unbox ฮะ Unbox ทดา Number 22 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมกลุ่ม Les Exclusif ก็คือตัวกลิ่นExclusive หาตามเคาน์เตอร์ปกติไม่ได้ครบทุกเคาน์เตอร์ต้องไปพวกแบบเคาน์เตอร์พิเศษ หอมมากเลยอ่ะ เป็นความหอมแบบ เป็นความหอมที่คุ้น ทำไมปืนถึงกลับมาใช้ตัว 22 อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Chanel นะครับ จะทราบว่าเมื่อปีที่แล้วคือปี 2021 เนี่ย เป็นปีที่ครบรอบ 100 ปีน้ำหอม Chanel Number 5 ซึ่งเป็นน้ำหอมในตำนาน เป็นน้ำหอมที่แบบได้ฉายาว่าเป็นน้ำหอมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ปีนี้ครบรอบ 100 ปีเหมือนกัน Chanel Number 22 ถ้าเกิดคุณดมปุ๊บเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมความหอมมันถึงอยู่มา100 ปีอ่ะโดยที่มันยังขายอยู่ทุกวัน ก็จะมีความหอมที่อมแป้งหน่อยๆเนอะเป็นความหอมที่มีความหวาน โดยส่วนตัวนะฮะปืนรู้สึกว่ามันเป็นความหวานที่ไม่ใสซะทีเดียวจะมีความเหมือนนวลๆถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนกลุ่มที่เป็นพวกแบบ powdery เนี่ยปืนจะแนะนำเลยก็คือ number 22 จาก Chanel ตัวถัดมา โหตัวนี้ รักมากรักมากเป็นการพิเศษเลยนะครับก็คือน้ำหอมของ Gucci นะครับปืนก็จะเรียกง่ายๆว่าGucci Memoir เป็นน้ำหอมที่จะมีกลิ่นที่แปลกมากๆ อธิบายกลิ่นของมันยากมากเลยเพราะว่ากลิ่นของมันเนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมือนกับมีส่วนผสมที่ทำให้เราเคยได้กลิ่นนี้ที่ไหนมาก่อนไม่รู้อะแต่อธิบายไม่ถูก ตัวปืนเองนี่ก็หาคำตอบจากกลิ่นนี้ไม่ได้ว่าความทรงจำนี้มันมาจากไหน ซึ่งมันก็เหมาะกับชื่อของมันเหมือนกันเนอะก็คือ Memoir ก็คือมันจะมีเรื่องของความทรงจำมีเรื่องของการบันทึกอะไรบางอย่าง และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับนั่นคือเป็นน้ำหอมที่ Gucci เนี่ย launch ขึ้นมา เพื่อที่จะตอบว่าน้ำหอมมันไม่มีเพศ น้ำหอมขวดนี้ เป็นหนึ่งในเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งของแบรนด์ Gucci ว่า เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า genderless หรือว่า gender fluidity ก็คือเพศมันมีความลื่นไหล มันไม่มีขอบเขตตายตัว สำหรับโดยส่วนตัวนะปืนรู้สึกว่ามันมีความซ่า แต่เป็นซ่าที่เบามากๆ แล้วก็พอเวลาที่ผ่านโน้ตที่ 1 โน้ตที่ 2 ไปจนถึงโน้ตสุดท้ายอ่ะมันจะค้นพบว่ามันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างไม่รู้ที่มันจะทิ้งความทรงจำไว้ อยากให้ไปลองนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่ 3 พิสูจน์แล้วว่านี่คือแบบใช้มาจนเฮี้ยนขวดเลยอะคือเป็นแบบว่าเหลือจนแบบคำว่าหยดสุดท้ายจริงๆ แล้วขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่ 13 รุ่นนี้ของ Hermes ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ 24 Faubourg กลิ่นตัวนี้มันจะมีความนุ่ม เราพันผ้าพันคอไหม เราฉีดน้ำหอมลงไปแล้วน้ำหอมเนี้ยมันติดอยู่บนผ้าพันคออ่ะมันจะมีหลายโน้ตแต่โน้ตทุกโน้ตของมันเนี่ยจะมีความอุ่น จะมีความแบบวินเทจอยู่ข้างในกลิ่นเหมือนกันนะ แต่เป็นว่าความโบราณเนี่ยมันไม่ใช่ความโบราณที่แก่ มันเป็นความโบราณที่แบบคลาสสิก เราไม่เคยคิดเลยว่าน้ำหอมแบบนี้จะเป็นน้ำหอมที่สามารถเซ็กซี่หรือว่าแบบทำให้คนฉีดรู้สึกแบบมีเซ็กซ์พีลวันนั้นเต้นอยู่ใน dance floor มีคนเข้ามาเต้นด้วย แล้วเขาก็ได้กลิ่นแล้วเขาบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับเธอ แล้วก็ไปทำให้เธอดูแบบเซ็กซี่มาก เป็นครั้งแรกในชีวิตอะที่เคยได้ยินคนเรียกเราว่าเซ็กซี่อะเพราะโดยส่วนตัวเราไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่แบบมีเซ็กซ์พิลเลย แต่ว่าก็ต้องขอบคุณน้ำหอม Vingt-quatre Faubourg นะครับจาก Hermes ที่ทำให้กลายเป็นคนเซ็กซี่ขึ้นมาได้ ตัวนี้ตัวที่ 4 มาจาก Bulgari นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาจากลายชื่อว่า Allegra พิเศษมากเลยคือเวลาเขาออกมาทีเขาไม่ออกตัวเดียว เป็น1ใน 5 ของ Magnifying คือออกมาทีนึง10 ตัวเลย เมื่อกี้เราฉีดไปหลายตัวแล้วเนอะแต่ว่ามันก็ฉีดทับได้อะ น้ำหอมหลาย ๆ ครั้งเนี่ยฉีดทับกันเนี่ยภาษาคนน้ำหอมเขาจะบอกว่ากลิ่นจะเน่า แต่ถ้าเกิด magnifying ตัวเนี้ยฉีดเข้าไปอ่ะปืนกล้ารับประกันว่าแบบไม่เน่า ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้มาจาก Chanel อีกเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น Hair Mist สเปรย์น้ำหอมฉีดผมนะตัวนี้มาจาก Chance หลายคนก็ออกเสียงว่า Chance นะปืนก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าปืนก็อ่านว่า Chance มาตลอด เพราะว่าเคยมีคนฝรั่งเศสก็อ่านให้ปืนฟังว่าเขาเรียกว่า Chanel Chance มันก็จะเป็นน้ำหอมที่พาให้คุณไปเจอกับโอกาสหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็น้ำหอมตัวลาย Chance ตัวนี้ก็ออกมาหลายกลิ่นนะ คือหมายถึงว่าออกมาหลายหลายมิติ มีมิติสีเขียว มีมิติสีชมพู สีชมพูก็จะหวานหน่อย มีมิติที่ออกทองทองนะส้มๆ เวลาที่ผมเริ่มยาวเนี่ย ผมดัดด้วย ผมยาวด้วย เวลาไปกินสุกี้ ไปกินหมูกระทะ เวลาไปกินอาหารอะไรก็แล้ว แต่ค่อนข้างที่จะกลิ่นแรง ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นChance Hair Mist ตอนจำได้ว่าตอนที่เลือกเนี่ยเลือกสองจิตสองใจระหว่างสีนี้กับสีชมพูนะแต่ว่ารู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยหวานมาก กลิ่นหวานมาก เดี๋ยวผมจะหวานเกินไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอาอันนี้ดีกว่าปืนจะเป็นคนที่ติด Hair Mist ของ Chanel ค่อนข้างหลายตัว Number 5 ก็มี Hair Mist ตัว Chance มี Hair Mist หลายตัวเลย Gabrielle ก็มี Hair Mist Coco Mademoiselle ก็มี Hair Mist จริงๆ หลายๆ ต้องบอกว่าเกือบน้ำหอมลายหลักทั้งหมดของ Chanel เนี่ยจะมี Hair Mist ก็ตัวนี้ Chance จาก Chanel ครับ และทั้งหมดนี้คือ Editors Favorite ของสธน ตันตราภรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมครับ